สวัสดีครับ วันนี้พามาดู การปลูกทุเรียน นะครับผม อันนี้เป็นการปลูกของที่สวนนะครับ ใช้สูตรนี้ครับนี่ครับดูดูไปกัน นี่เลย ดูครับ นี่ปลูกได้ประมาณ เดือนกว่าแล้ว แตกยอดแล้วครับผม นี่ก็รดน้ำบ้างไม่รดบ้างนะครับ นี่ ระหว่างที่รอพืชพี่เลี้ยงนะครับ รอกล้วย <laughs> กล้วยยังไม่โต แต่ว่าอยากปลูกแล้วก็ต้องทำแบบนี้ครับ นี่ตามภาพเลย ดูรอบๆ เอาใบมะพร้าวเนี่ยครับ มาปัก นี่พืชพี่เลี้ยง พืชพี่เลี้ยงยังไม่โตแต่ว่าอยากปลูกแหละ หลายต้นครับ นู่นทางนู้นก็มี นู่นด้วย ยังไม่ตายสักต้นนะครับ ที่ปลูกที่สวน นู่นทางนู้นด้วย ออกยอดทุกต้นเลย รดน้ำก็ นี่ก็สองวันแล้ว ไม่ได้รด ฝนตกตกหายหาย นี่ครับ เผื่อใครอยากไปลองทำดูนะครับผม ก็ตามภาพนี่นะครับ ตามวิดีโอเลย อันนี้พ่อแกทำไว้ สวยครับสวย เดี๋ยวไปดูอีกต้น ดูรอบๆ เป็นโคกหนองนานะครับ รอบ นั่นทุ่งนา ฝนไม่ค่อยตก นี่ครับ ออกยอดแล้ว แตกยอดกำลัง ใบกำลังแก่ เนี่ยการ การบังแดดก็บังฝั่งทิศตะวันตกนะครับ บังแดดช่วงบ่าย ช่วงเช้าก็จะโดนแดด ช่วงเช้าก็จะรับแดด นี่พืชพี่เลี้ยง เนี่ยครับ ช่วงเช้า ตะวันออกทางนู้น ช่วงเช้ารับแดด ช่วงบ่ายก็จะเป็นแบบ บังแดดให้นะครับ นี่ทางนู้นอีกต้นหนึ่ง ครับ ถ้าใครอยาก ปลูกก็ แต่ไม่มีพืชพี่เลี้ยงนะครับ ลองดูครับวิธีนี้ รอดครับ แตกยอดด้วย ครับผม